สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำชาไทยร้อนแล้วก็ โกโก้ผสมเพื่อเก็บไว้ใช้นะคะ ในร้านเราค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยว เราจะเอาใช้แก้วนี้นะคะ เราจะใช้น้ำร้อน150 ml นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะพักน้ำ อันนี้ไว้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น นมผสม ที่จะทำเก็บไว้นะคะ เราจะทำ ถ้าเกิด สำหรับใช้1สูตรก็จะเป็น น้ำร้อน4ออน เราทำขายแก้วต่อแก้วนะคะ น้ำร้อน4ออน ผงโกโก้1ช้อนตวง พูนๆนะคะ แล้วก็ นมผสมที่เราทำเตรียมไว้แล้วตรงนี้ค่ะ 2 ออนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเก็บไว้นะคะ อันนี้เราจะทำเก็บไว้เยอะๆ เราก็จะ เป็นน้ำ8 ออนนะคะ น้ำร้อน นี่ค่ะ น้ำร้อน8 ออนเราก็จะเตรียมไว้ แล้วก็ผงโกโก้เราจะใช้แก้วนี้นะคะ เป็นแก้วผสมเพราะมันแก้วมันใหญ่กว่ากัน ในช้อนตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้เราทำเก็บไว้ ในตู้เย็นด้วยค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเลย น้ำร้อน8ออนนะคะ แล้วก็มาคนให้ผงโกโก้ละลาย สูตรนี้ทำเก็บไว้ ได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นน้ำ8ออน น้ำร้อนนะคะ น้ำ8ออน ผงโกโก้ 2ช้อนตวง นมผสม 4 ออนค่ะ แล้วก็เช็คดูนะคะว่าข้างล่างมัน ละลายหมดหรือยัง พอละลายหมดแล้วเราก็จะมาตวงตรงนี้เลยนะคะ 4 ออนนะคะ 1 2 3 4อันนี้ก็จะ4ออนแล้วเราคนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นโกโก้ผสมสูตรเข้มข้นนะคะ เราจะเอาไว้ทำมอคค่าเย็นหรือว่ามอคค่าร้อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะทำ โกโก้เย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็โกโก้ร้อน นี่ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สูตรโกโก้ผสมนะคะ ตัวนี้เขาเรียกโกโก้ผสม เดี๋ยวเราจะก็ใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ รอให้มันเย็นก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็จะอุ่นแล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บมาไว้ในขวด เพื่อจะเอาไว้ทำเมนูต่อๆไปนะคะ นี่ค่ะ โกโก้ผสมค่ะ ไว้ทำหลายๆเมนูนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นส่วนผสมให้นะคะว่า มีอะไรบ้างค่ะ ที่ทำเก็บไว้ เดี๋ยวจะปิดฝา แล้วเอาแช่ตู้เย็นนะคะ รอให้มันเย็นกว่านี้ก่อนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ